เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ ราคามอไซค์ครับ 35,000 บาท รถเก๋งราคามอไซค์เครื่องเกียร์ดีน้ำมันล้วนๆครับ สดๆพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นพวงมาลัย power ภาษีเต็มภายในเบาะหนังสภาพดีนะครับเบาะไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็กให้ด้วยไปขับใช้งานกันแดดกันฝนขับเดินทางไกลได้สบายๆราคาคุ้มๆครับ เครื่อง 4A 1,600 ซีซี คานหน้าเดิมๆครับ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก ซุ้มโช้คซ้ายขวา รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยชนหนักเช่นกัน เบาะหนังครับเบาะคนขับมีขาดตะเข็บบ้างนะครับ ตามรูปนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์เกียร์ออโต้ห้องโดยสารสะอาด ภาษีตุลา67นะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับคันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่สมุทรปราการนะครับ ขออภัยนะครับไม่ใช่สมุทรปราการนะครับ ทะเบียนสมุทรปราการครับ แต่เจ้าของเช็คอินไว้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ยังไงก็นัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางครับ ได้ไม่คลาดกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ